อปล่อยปล่อยวางนะครับนะ นะผมขอปล่อยวางนะครับนะ ใครไม่มีผู้แชร์ผมขอปล่อยละเลยวางทั้งหมดนะครับโดยอัตโนมัติ ก็ถือว่าสละสิทธิ์กันไปเองเพราะว่าไม่แชร์ให้นะ ผมบอกกับทุกคนเลยนะ คนน่ะเอาศาสนาพุทธมาเล่นกันน่ะ มาเล่นกับอะไรรู้ไหม
เมื่อกี้เขาพูดถึงคนนั้นมาเหรอ
เออ
เขาพิมพ์มาเหรอ
ก็นี่ไงดูนี่เนี่ยอ่ะนี่ง่ายเนี่ย ซึ่งเราไม่รู้จักเขาอยู่แล้วแล้วเราผมไม่ได้สนใจอยู่แล้วแต่เขาไม่รู้จักพุทธานุสติกรรมฐาน ถ้าคุณไปศึกษาให้ดีๆนะคนพูดอ่ะพูดไม่ดีลงนรกไปเยอะพุทธานุสติกรรมฐานคือการระลึกนึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเป็นอารมณ์ ถ้าหากไม่มีอารมณ์นี้แล้ว อย่าหวังว่าจะมีศาสนาพุทธแม้แต่แอะเดียว จำไว้แค่นี้ว่าถ้าไม่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วความดีทั้งหมด